ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจมส์สายชิวนะครับ พามาเล่นกับอู่รุนเจริญการช่างครับ พามาชมรถอัดฟาง เขาเช็ครถ ฉีดยา โอ้แม็กจะใส่นี่เหรอ ใส่โซ่เหรอ
โอ้ไม่ใช่แค่นี้ไม่ต้องไปแล้ว
โอ้โห
จมแน่
นี่ครับ เดี๋ยวรอชมเลยครับ จะใส่โซ่นี่ โซ่ใหญ่เลยครับนี่ รถฉีดยา แซวเล่นนะครับ เป็นยังไงอาการ
รอให้สายมันลื่นหน่อย
นะ เล่นไปกี่ไร่แล้ววันเนี้ย
45 ไร่นะลูกพี่
อ๋อ นาตัวเอง
ติดลมด้วย
โอ้โห น่าจะเอาไว้ก่อน ไม่น่าเอาขึ้นเร็วเลย
<laughs> ไม่รู้ว่าหยุดจะหยุดให้มาหาแล้ว ได้คอนเทนต์เลย
อันนั้นอะไรน้ำมันเหรอ
นี่โซล่าล้างก่อน ล้างแล้วเดี๋ยวเราเอาไฮดรอลิกใส่ทีหลัง มันนืด
เอาแล้วเราไล่ไง ลมเป่า
อารมณ์เป่าเลย นู่นออกข้างหน้านู่นนะ
ไหนไหน
บานเลย
อันไหนอ่ะ
นั่นที่น้ำมันหยดอ่ะ
ไหนช่างแต้วอยู่ไหนอ่ะ
นั่นครับต่อป่ะ
อ๋อ ฮะ เดี๋ยวดูช่างแต้วหน่อย ฮะ
ของคนบ้าน
มันจึง หาช่างแต้วหน่อย เดี๋ยวพาไปชมรถอัดฟาง ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ กระบะขึ้นรถฉีดยา คันนี้น่าจะใส่ รถกระบะ4ล้อ หรือว่ารถ4ล้อขนาดกลางก็ได้ รับต่อหมดครับ นบูนนั่งยืนอยู่นั่น
อ้าว โจ๊กใจเบิร์ด
เดี๋ยวให้ช่างแต้วโชว์ฝีมือกันหน่อย
เพิ่งมา
หยุดหลังจากหยุดปีใหม่ไปหลายวันเนี่ย
หมดแรงหมดเลยน่ะ
โอ้ไปเที่ยวไหน
อยู่บ้าน เพิ่งมา
มากี่วันแล้ว
มาตั้งแต่วันที่3เกมอ่ะเพิ่งมา
ลากยาวด้วยไหม จี้ยาวเลย
เอาไปดวงดีกว่า ลากได้เลยเอาไปดวง
ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ เดี๋ยวให้ช่างแต้วจัดให้ อันนี้เลสทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่
กระบะเลสสแตนเลสทั้งหมด อันนี้กี่มิล3 มิลพื้น3 มิลนะครับ อันนี้มีการตกให้ด้วย พามาชมรถอัดฟาง โอ้ทำสี ไอตัวรองก้อนฟางของรถอัดฟาง นี่บันไดของรถกระบะ ขึ้นรถฉีดยา ใครสนใจติดต่อมาได้ บันไดของคันนู้นนะ ที่ช่างแต้วทำอยู่อ่ะ โอ้ยังรออ่ะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ตัวใหม่ล่าสุดของทางอูนะครับกำลังสร้างเลยครับ โอ้สีอย่างสวยอ่ะ ก็พิเศษก็จะเป็นตัว เก็บข้าวนะครับ สามารถเก็บเมล็ดข้าวที่มันติดขึ้นมาจากปาก ตรงนี้นะครับ มันจะติดขึ้นไปนะครับ แล้วมันจะไปร่วงตรงนู้นนะครับ นี่เขาจะทำตะแกรงไว้ จะมีตะแกรงอยู่เห็นไหม เนี่ย จะมีตะแกรงอยู่ ชุดนี้ปูเลสให้หมด ปูเลสสแตนเลสทั้งหมด ใช้กระบอกยก2ตัวนะครับ กระบอกยก2ตัว โอ้โห คันนี้สีสวยจัดเลยอะ อ๋อนี่ใส่ลูกรันเลอร์แล้ว โอ้โหเขาทำสีอย่างสวยอ่ะท่านผู้ชม สเตอร์ใหม่นะครับล้อนำใหม่สเตอร์ใหม่ ช่วงล่างนี่ขึ้นมาใหม่เลยนะ roller 11 ลูก สีอย่างสวยครับ ใช้ตู้อัดของจอห์นเดียร์ครับ ให้ดูรหัสของเขา เขาจะใช้ มอเตอร์ปั่นหน้านะครับปั่นตู้นะครับ อยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวดึงสายพานมาเนี่ย ปากคอเลสครับมีค้ำด้วย ขึ้นงานเองครับ ค้ำ ดูมุมไหนดี อย่างรอ ใครสนใจอยากได้ตู้แอร์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวให้ช่างนิดจัดให้ครับ สวยจัดเลยอ่ะ สีนี่น่าจะเป็นช่างอ้ำครับคนทำ โซ่ใหม่ใบแท็กใหม่ ตัวนี้น่าจะเป็นรถตีดินครับ ใบแบบนี้รถตีดิน ทุกวันนี้ใช้แบบนี้กันแล้วจะเว้า ด้านข้าง เดี๋ยวรอชมครับ น่าจะต่อเร็วๆนี้ครับรถตีดิน ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ
ว่า ไปกินให้เรากินเลยนะ
ไปดูเขาทำอะไรกัน ไปหานาบูน
น้ำอีกแล้วน้ำอีกแล้ว
ใส่ปุ๋ยเยอะหรืออะไรวะ ไอ้เหี้ยระวังล้มนะงามๆอ่ะ
ว่าไงจะโชโด
ชื่อโชโดอีกแล้ว
โชโดไปว่าอะไรไม่รู้ มาเออเดี๋ยวได้ไปแน่นาลงมา ก็รอเองได้ออกแน่นาลง ใส่ปุ๋ยเยอะ
เราไปดูเขาทำอะไรข้างบน
เนี่ยเลือกเข้ามาก็ไม่
เจาะฝาตู้
นี่
นี่ใส่ตัวนี้
แล้วกูจะเปิดแกะให้มึงไง
เดี๋ยวค่อยแกะ เดี๋ยวเราเสร็จแล้วค่อยแกะ เดี๋ยวเสร็จแล้วกดตา จะได้
ช่างอ้ำนอกสถานที่รับไหม รับไหมนอกสถานที่ รับทำไหม
หยุดเนี้ยเละ
เขาแหละก็เป็นเหล็กแล้วเขาก็
ไม่จะมาทำมาละ
เดี๋ยวรอชมครับ
นะ วันนี้วันอะไร
เรือแข่งไม่ได้ไปเลย
ตรงนี้เดี๋ยวประมาณ ขอบรูพอดี
หานาบูนอยู่ไหน เอา ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว
เดี๋ยวนี้อะไรดูรถเที่ยว
โอ้เดินไปนู่นแล้ว
อายรู้บอกว่าอาย
นี่แหละช่างใหญ่เลยอู
ตั้งงานอย่างเดียว
ไม่ถ่ายบางเตี้ยนะรถเที่ยว
เดี๋ยวบูนหนีครับ
นายทำอะไรกินบ้างดิ
เนี่ย
เอ็งรองอของหมดวะ หรือเปล่า เหลือของเดียว
เดี๋ยวดูเขาทำอะไรนี่ ลูกนี้เกินนะ ลูกเนี้ย เอามาให้ชมครับใกล้แล้วใกล้ความจริงแล้ว เดี๋ยววางระบบ วางเครื่องวางอะไรก็ระบบสายพานปั๊มก็ เสร็จแล้วครับเดินระบบไฟ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ พามาอัปเดตให้ชมครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ก็ฝากช่อง YouTube เจมส์สายชิวไว้ด้วยครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ